สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครู คุณครูเจตนาแจ่มดี หรือคุณครูต๊อป ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ
ในวันนี้
เราจะมาเรียนเรื่องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม
ในวันนี้
หรือแบบไม่เป็นอันตรภาคชั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับนะครับ ตารางแจกแจงความถี่ นี้นะครับ เป็นตารางแจกแจงความถี่ครับที่ แสดงปริมาณที่นักเรียนนะครับ ดื่มน้ำในแต่ละหนึ่งวันนะครับ โดยการเลือกนักเรียนมาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ ดังตารางที่ปรากฏขึ้นนะครับ นะครับ จากตารางนี้นะครับ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนหาค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำที่แต่ละคนดื่มในหนึ่งวันนะครับ ซึ่งกำหนดได้ดังตารางนะครับ ทีนี้ เราต้องเท้าความกลับไปนะครับ ถึง ในคาบที่แล้วที่เราได้เรียนกันนะครับ ก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ เพราะว่านะครับตารางแจกแจงความถี่นะครับ มันเกิดขึ้นจากการที่เรานำข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ กลับมาจัดนะครับ ในในรูปแบบเป็นตารางเพื่อง่ายต่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตารางแจกแจงความถี่นะครับ มันเกิดขึ้นจากการที่เรานำข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ กลับมาจัดนะครับ ในในรูปแบบเป็นตารางเพื่อง่ายต่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานำนะครับ ตารางที่มีการแจกแจงความถี่เนี่ยกลับนะครับ ไปเป็นข้อมูลที่ไม่มีการแจกแจงความถี่นะครับ ดังตารางที่จะเห็นนะครับ คนที่ดื่มน้ำนะครับในปริมาณสี่แก้วนะครับ มีความถี่ทั้งสิ้นหกคน หมายความว่านะครับ มีคนดื่มน้ำในวันหนึ่งนะครับ มีคนดื่มน้ำเนี่ยสี่แก้วนะครับ ปริมาณหกคน แปลว่ามีคนตอบคำถามนะครับ ให้ข้อมูลว่ามีคนทั้งหมดดื่มทั้งหมดสี่แก้วหกคนนะครับ เราก็จะมีเลขสี่ทั้งหมดนะครับจำนวนหกตัว ใช่ไหมครับ เมื่อมีการกระจายข้อมูลกลับไปเป็นแบบไม่แจกแจงความถี่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ คนที่ดื่มน้ำปริมาณห้าแก้วต่อวันนะครับ มีทั้งหมดความถี่สิบสองนะครับ ก็คือมีคนดื่มน้ำห้าแก้วสิบสองคน เราก็จะมีเลขห้าทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆทั้งตารางก็จะเป็นเช่นเดียวกันเลยเนาะอ่ะคนดื่มน้ำหกแก้วก็มี แปดคนนะครับเจ็ดแก้วมีเก้าคนก็จะมีเลขเจ็ดทั้งหมด เก้าตัวนะครับแปดแก้วมีสิบเอ็ดคน และสุดท้ายนะครับ คนที่ดื่มเก้าแก้วมีทั้งหมดสี่คน แปลว่าก็มีเลขเก้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับ นี่คือการเปลี่ยนจากตารางแบบไม่จัดกลุ่มกลับไปเป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะครับ นี่คือการเปลี่ยนกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดย้อนกลับไปนะครับ พอเราได้ข้อมูลแบบไม่จัดกลุ่มมาแล้วนะครับ แบบไม่แจกแจงความถี่มาแล้วเนาะ นะครับเราก็หาค่าเฉลี่ยลองหาค่าเฉลี่ยแบบไม่จัดกลุ่มแบบไม่แจกแจงความถี่นะครับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ง่ายๆเนาะเราไม่ต้องไปพูดถึงสูตรก็ได้นะครับคอนเซ็ปต์ของมันนะครับก็คือการนำข้อครับเพราะนั้นถ้าเราต้องการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นี้นะครับเราก็นำตัวเลขทั้งหมดมาทำไมกันครับมันทำไมกันเอ่ยมาบวกกันใช่ไหมนะครับเพราะนั้นการหาค่าเฉลี่ยสัญลักษณ์คือ x bar ใช่ไหมครับของกลุ่มตัวอย่างเนาะ x bar ครับเราก็นำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันเพราะนั้นเราก็ได้ สี่บวกสี่บวกไปเรื่อยๆครับจนถึงบวกเก้าสุดท้ายนะครับแล้วข้อมูลทั้งหมดมีห้าสิบตัวแล้วก็หารด้วยห้าสิบนะครับนี่คือการขั้นตอนการหาค่าเฉลี่ยแบบไม่แจกแจงความถี่นะตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนแบบ ที่เป็นตารางมาเป็นแบบไม่ตารางนะครับเราจะเชื่อมโยงข้อมูลกันเนาะนะครับก็จะได้การหาค่าเฉลี่ยแบบนี้นะครับทีนี้เรามาจัดคอนเซปต์กันนะครับจัดคอนเซปต์กันเนาะนะครับนักเรียนสังเกตดูดีครับเรามาจับกลุ่มกันนะครับ นะครับดูนะนะครับเรามาจับกลุ่มกันเห็นไหมครับนักเรียนเห็นไหมครับการที่เรานำสี่บวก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 สี่นะครับบวกซ้ำๆกันหกตัวนะครับการบวกซ้ำๆกันเนี่ยครับนักเรียนมันเข้าเป็นการอะไรครับ เกี่ยวกับการอะไรเอ่ย การอะไรการคูณนะครับการบวกซ้ำๆคือการคูณนะครับเพราะนั้นเนี่ยการบวกซ้ำการที่สี่บวกกันซ้ำๆหกตัวนะครับมันก็ไปเข้าคอนเซปต์การคูณใช่ไหมครับอ่าการที่สี่บวกกันหกตัวนะครับมันก็คือสี่คูณหกนั่นเองนะครับเพราะนั้นมันก็จะได้สี่คูณหก นะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไปดูนะครับห้าใช่ไหมครับ เรามีห้าอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบสองจำนวนสิบสองตัวใช่ไหมครับแล้วก็ห้าทั้งหมดบวกกันมันก็เป็นกรุ๊ปของห้านะครับกรุ๊ปของห้าบวกกันทั้งหมดสิบสองตัวนะครับมันก็จะได้ห้าคูณสิบสอง ใช่ไหมครับเหมือนกันเลยนะครับกรณีเดียวกันครับเราจับกลุ่มกรุ๊ปหกบวกปั๊บนะครับง่ายต่อการบวกเนาะเราจับกรุ๊ปหกรวมกันนะครับเราจับกรุ๊ปหกรวมกันใช่ไหม อ่ามันก็จะเป็นหกมีอยู่แปดตัวหกบวกกันแปดตัวก็เป็นหกคูณแปดนะครับเจ็ดบวกกันเก้าตัวก็เป็นเจ็ดคูณเก้า แปดบวกกันสิบเอ็ดตัวก็เป็นเจ็ดอ่าแปดคูณสิบเอ็ดและเก้าบวกกันสี่ตัวก็เป็นเก้าคูณสี่นะครับและสุดท้ายหารด้วยห้าสิบอ่านักเรียนพอจะเชื่อมโยงออกหรือยังนะครับ อ่าบวกกันนะครับก็เป็นรูปแบบของการคูณนะครับเพื่อง่ายต่อการคำนวณอ่าบวกกันนะครับก็เป็นรูปแบบของการคูณนะครับเพื่อง่ายต่อการคำนวณ ถูกไหมนะครับ เพราะการบวกซ้ำๆกันผมก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับนักเรียนเชื่อมโยงออกยังครับอ่าเสร็จแล้วนะครับมันก็ไปเชื่อมโยงกลับไปสู่ตารางแบบไม่จัดกลุ่มของเราเห็นไหมครับเพราะนั้นนะครับเราก็คิดง่ายๆเลยใช่ไหมครับเราก็เอานะครับปริมาณน้ำนะครับกับความถี่คูณกันนะครับเพราะนั้นเห็นไหมมันก็จะกลับไปเชื่อมไปสู่ อะไรครับนี่เชื่อมไปสู่ แบบไม่แจกแจงครับก็จะเชื่อมมาสู่แบบ แจกแจงแบบไม่จัดกลุ่มใช่ไหมครับแล้วก็เอาปริมาณน้ำคูณกับความถี่ซะมันก็จะไปเหมือนกับแบบไม่แจกแจงของเรานะครับก็เป็นอะไรครับเอาสี่คูณกับหกนะครับแล้วไปบวกกับ ตัว ที่สองก็คือห้าคูณก็คือห้าคูณกับ
ที่สองกับสองกับสองนะครับ
แล้วก็บวกกับแล้วก็บวกกับหกคูณแปด แล้วก็บวกกับเจ็ดคูณเก้าบวกไปเรื่อยๆนะครับบวกกับแปดคูณสิบเอ็ด บวกกับเก้าคูณสี่นะครับและสุดท้ายนะครับมาหารด้วยความถี่ทั้งหมดใช่ไหมนะครับแล้วเราก็จัดการคำนวณออกมาเห็นไหมนะครับสี่คูณหกก็ยี่สิบสี่นะครับบวกหกสิบบวกสี่สิบแปด บวกหกสิบสามบวกแปดสิบแปดและบวกสามสิบหกอันนี้เป็นการคูณปกตินะครับและสุดท้ายหารด้วยห้าสิบนะครับเมื่อเราทำการบวกกันและคำนวณกันออกมานะครับก็จะได้สามร้อยสิบเก้าหารด้วยห้าสิบก็จะได้คำตอบว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูลนะครับชุดนี้นะครับก็คือ หกจุดสามแปด นะครับนี่คือการเชื่อมโยงนะครับก็คือคอนเซ็ปต์นะครับการเชื่อมโยงนะครับ ว่า อ่า ตัวนะครับการหาค่าเฉลี่ยแบบ ของตารางแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มนะครับก็มาจากการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่เพียงแต่ว่านำไปจัด เป็นแบบตารางเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อการเชื่อมโยงนะครับจากการเชื่อมโยงนะครับข้อมูลของเรานะครับ นะครับมันก็จะได้สูตรดังนี้เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมครับสูตรของมันก็คือนะครับ x bar นะครับมันก็จะได้สูตรดังนี้เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมครับสูตรของมันก็คือนะครับ x bar นะครับก็คือค่าเฉลี่ยคณิตนะครับเราก็จะเอาอะไรครับเอา อะไรครับ ข้อมูลนะครับ ไปคูณกับความถี่นะครับเอาความถี่ไปคูณกับข้อมูลในตัวนั้นๆนะครับเราจะแทนความถี่ด้วย f และแทนข้อมูลด้วย x นะครับแล้วหารด้วยอะไรครับจำนวนทั้งหมดมันก็จะได้สูตรค่าเฉลี่ย ก็จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกมาเท่านั้นเองนะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะนะครับอ่านะครับ ความถี่นะครับ x ก็จะแทนด้วยปริมาณของตัวนั้นๆเนาะนะครับก็จะได้ แล้วหารด้วย n ก็คือผลรวมของความถี่นะครับก็จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกมาเท่านั้นเองนะครับซิกมาก็คือผลรวมนะครับเอาผลรวมไปบวกกันนะครับอันนี้ก็คือสูตรเนาะนะครับนะครับเมื่อ f เขาบอกว่านี่ครับนะครับ x นะครับครับ x นะครับเมื่อ f เขาบอกว่านี่ครับนะครับ x นะครับ x bar เท่ากับนะครับซิกมา fi คูณกับ xi แล้วทั้งหมดหารด้วย n นะครับเมื่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ไปนะครับจนถึง เอฟ เค เนี่ยเป็นความถี่ของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เค ตามลำดับเพราะฉะนั้นจะอยู่คู่กันนะครับ fi จะเป็นความถี่ของ xi นั่นเองเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์นะครับโดยใช้สูตรกันดูเนาะ นะครับ อ่า เนาะ นะครับ อ่า โอเคนะครับไปดูโจทย์ข้อนี้อ่าตัวอย่างนะครับตัวอย่างง่ายๆนะครับเขาให้ข้อมูลส่วนสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมานะครับ สูงตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ให้จำนวนคนมาจำนวนคนก็คือความถี่ใช่ไหมครับจำนวนคนให้หาส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้นะครับสูงส่วนเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้นะครับเราก็ไปนะครับจากสูตรของเราใช่ไหมครับอ่า x bar เท่ากับซิกมา fi คูณ xi ทั้งหมดหารด้วย n นะครับเราก็จับไปเป็นคู่ๆใช่ไหม อ่า โอเคนะครับ ไปดูโจทย์ข้อนี้อ่ะตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับเขาให้ข้อมูลส่วนสูงของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมานะครับ สูงตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ให้จำนวนคนมาจำนวนคนก็คือความถี่ใช่ไหมครับจำนวนคนให้หาส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้นะครับสูงส่วนเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ เราก็ไปนะครับจากสูตรของเราใช่ไหมครับอ่า x bar เท่ากับซิกมา fi คูณ xi ทั้งหมดหารด้วย n นะครับ เราก็จับไปเป็นคู่ๆใช่ไหมครับ เอฟ หนึ่ง ความถี่ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ความถี่ของนะครับ เอฟ หนึ่ง ความถี่ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ความถี่ของตัวที่หนึ่งก็จะอยู่คู่กับข้อมูลตัวที่หนึ่งคือ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับอ่ะไปดูนะครับอ่ะเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมครับตามสไลด์เลยเนาะนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับความถี่ของหนึ่งร้อยหกสิบก็คือหนึ่งครับเราก็จะจับสองตัวนี้ทำไมกันกันคูณกันนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวที่สองนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นสี่คูณกับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดก็จะคู่กันไปนะครับอย่างนี้นะครับตัวที่สาม เอ็กซ์ สาม กับ เอฟ สาม ก็จับคูณกันนะครับหนึ่งคูณกับหนึ่งร้อยหกสิบสองครับอย่างนี้ไปนะครับจนครบทุกตัวนะครับครบทุกตัวนะครับเอาความถี่คูณกับข้อมูลในตัวนั้นๆที่คู่ๆไปกันเป็นคู่ๆนะครับแล้วก็ไปหารด้วยอะไร ผลรวมของความถี่ซึ่งจำนวนคนในข้อนี้มีทั้งหมดเนาะคำนวณออกมานะครับ ปึ๊บนะครับก็เป็นการคูณธรรมดานะครับเป็นการคูณธรรมดาเนาะก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งคูณหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบเนาะนะครับบวกกับสี่คูณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็ได้หกร้อยสี่สิบสี่นะครับเป็นผลคูณอย่างนี้นะครับ คูณเสร็จปุ๊บเอาผลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมครับอ่ะบวกปุ๊บได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หารด้วยสิบห้านะครับ ได้ผลเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้าสาม นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้แล้วนะครับผลรวมของอ่ะส่วนสูงเฉลี่ยโทษทีนะครับส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนั่นเองนะครับเห็นไหมนะครับง่ายนิดเดียวนะครับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูล ที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มหรือไม่เป็นอันตรภาคชั้นเท่า แค่นี้นะครับง่ายนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้านักเรียนตั้งใจไม่มีอะไร ยากเกินกว่าความสามารถของนักเรียนเนาะส่วนคาบหน้านะครับจะมีอะไรมาเจอกันขอให้รอติดตามชมนะครับและอย่าลืมทำงาน ที่ส่งนะครับเพื่อทบทวนความรู้และพบกันในคาบต่อไปครับ